ของโลกในที่สุด พระเจ้า จะทรงโปรดปราบทั้งสิ้น ระบบระบบของโลกกำลัง สูงไปถึงจุดที่เรียกว่ามนุษย์นั้นมีความฉลาด มนุษย์มีความสามารถสูงมาก ซึ่งเป็นสมัยซึ่งพระคัมภีร์บอกว่านั่นคือยุคสุดท้าย ที่มนุษย์จะฉลาดอย่างมาก มนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าทดแทนพยายามจะต่อสู้กับพระเจ้าสร้างอวัยวะเทียม มนุษย์พยายามสร้างจรวดขึ้นไปเพื่อจะไปหาบ้านใหม่ พระเจ้าให้บ้านในโลกนี้ก็จะไปอยู่บ้านนอก ไปอยู่แถวดวงจันทร์ดวงคาร มนุษย์พยายามทำอาหารซึ่งไม่ใช่อาหารของตน พี่น้องทุกวันนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้ว กินแต่ซีเรียล กินเหมือนแมวเหมือนหมาเลย ไปกันใหญ่แล้วครับมนุษย์ ไปกันเละเทะเละตุ้มเป๊ะ มะเร็งก็ถามหา ทุกอย่างก็ถามหา ประการสุดท้ายประการที่หก สามจุดหก เพื่อเจิมสถานศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเพื่อสร้างคริสตจักร เพื่อสร้างวิหารใหม่ในพระเจ้า วิหารถูกสร้างขึ้นใหม่ กรุงเยรูซาเล็มจะถูกสร้างขึ้นใหม่ สถานศักดิ์สิทธิ์ในประเทศอิสราเอลในยิวจะถูกสร้างขึ้นใหม่ตามพันธสัญญา ในโมริยาภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่า ที่สุดทำไมที่สุดคริสเตียนในโลกกำลังรออะไร กำลังรอให้การสร้างพระวิหารครั้งสุดท้ายเกิดขึ้น พระคัมภีร์มีบันทึกไว้ว่าถ้าเกิดการสร้างพระวิหารเกิดขึ้นสำเร็จเมื่อไหร่พระคริสต์ก็จะเสด็จมา ฉะนั้นเรากำลังทั่วโลกกำลังคริสเตียนทั้งโลกกำลังเล็งไปที่เยรูซาเล็ม ถ้าเมื่อไหร่พระวิหารถูกสร้างขึ้นในที่ที่เป็นโดมออฟร็อกปัจจุบัน เมื่อไหร่ถูกสร้างขึ้นในบริเวณพระวิหารเดิมที่ถูกทำลายไปแล้ว เมื่อนั้น เวลาของพระคริสต์ก็มาถึง กาลเวลานั้นกำลังใกล้เข้ามา ฉะนั้น เจ็ดสิบ สัปดาห์ทำนายเพื่อเจิมสถานศักดิ์สิทธิ์ ในฝ่ายวิญญาณสถานศักดิ์สิทธิ์หมายถึงคริสตจักรแท้ผู้เชื่อแท้ เราทั้งหลายเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์เป็นเยรูซาเล็มใหม่ เป็นวิหารใหม่ของพระเจ้าในสมัยพระเยซูคริสต์ เราทั้งหลายมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อชีวิตบริสุทธิ์ เราไม่ได้สามารถบริสุทธิ์ด้วยตัวเราเอง แต่เมื่อพระพระวิญญาณทรงอยู่ในเรา เราจะสามารถเอาชนะนิสัยบาป ผลแห่งพระวิญญาณของพระเจ้าคือความรักความปลาบปลื้มใจใช่ไหมครับ คือการสามารถบังคับตนได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เรามีกำลังที่จะเป็นคนดีได้ เราเป็นคนดีได้ด้วยตัวเราเองไม่ได้ เพราะเราเป็นคนบาป แต่โดยพระวิญญาณที่อยู่ในเราในคริสตจักร ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์การทรงสถิตของพระเจ้า เราทั้งหลายจะถูกสร้างขึ้นใหม่ เราจะเป็นพระวิหารของพระเจ้า เอเมนไหมครับ เมื่อไรเยรูซาเล็มมีสันติภาพโลกจะมีสันติภาพ เมื่อเจ็ดสิบสัปดาห์สุดท้ายมาถึงพระเยซูจะมาครองพันปีในโลกนี้การเสด็จมาเหนือภูเขามะกอกเทศเป็นที่ที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาดังนั้นคริสเตียนกำลังรอคอยการสร้างวิหารขึ้นใหม่ในกรุงเยรูซาเล็มและกำลังสร้างคริสตจักรขึ้นใหม่คริสตจักรแท้เจ้าสาวแท้พระเยซูเป็นศีรษะของคริสตจักรเราเป็นวิหารของพระเจ้า เมื่อไรคริสตจักรแบบนี้เกิดขึ้นมากมาย วันนี้ เราคาดหวังให้คริสตจักรแบบนี้เกิดขึ้นในภูเก็ต เอเมนไหมครับ เราจะเป็น กลุ่มคริสตจักรในภูเก็ตจะเป็นคริสตจักรแท้ของพระเจ้าเป็นพระวิหารของพระเจ้าพี่น้องเราจะยืนขึ้นด้วยกันเราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญสิ่งที่ฟังเทศในเช้าวันนี้ เป็นการเทศนาที่ยากมากสำหรับผม เพราะว่าเป็นการตีความเป็นการสอนเรื่องเวลาและยุคสุดท้ายมีการต่อสู้เพื่อไม่ให้เราเข้าใจ แต่ข้าพเจ้าคาดหวังว่าขอให้พระเจ้านำความเข้าใจฝ่ายวิญญาณสู่ท่าน ข้าพเจ้าต้องเทศคำของพระเจ้า ท่านต้องฟังคำของพระเจ้าให้เราก้มศีรษะหลับตาและให้เวลานี้เป็นเวลาของพระเจ้า พระบิดาในสวรรค์ เรารักพระองค์ เรายกพระองค์ บูชา
บัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ
ให้ทั่วโลกา
ให้ทั่วโลกา
ประกาศพระบารมี
ประกาศพระบาร มี สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา
ผู้ทรงครอบครอง
ผู้ทรงครอบครองชั่วดี นิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา
ทรงเป็นราชาทรง
ทรงเป็นราชานิรั
ร้องจากใจอีกสักครั้งหนึ่งพระบิดา
นดร์ พระบิดาในสวรรค์
เรารักพระองค์
เรารักพระ
ด้วยความจริงใจ
องค์
เอเมน
เรายกพระนามพระองค์บูชา ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ
ให้ทั่วโลกา
ให้ทั่วโลกาประกาศพระบาร มีสาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา
พี่น้องท่านพระเจ้า
ผู้ทรงครอบครองชั่วดี
ทรงตรัสในใจของท่าน
นิรั
บอกว่าท่านจะเป็นเจ้าสาว ท่านจะสร้างชีวิตในพระคริสต์
ทรงฤทธา
ท่านจะยอมให้พระวิญญาณสร้างชีวิตท่าน
ทรงเป็
ที่ผ่านมา
น ราชา
ท่านผิดพลาดกับพระเจ้าหรือไม่ วันนี้พระเจ้าเร้าใจท่าน ข้าพเจ้าอยากเชื้อเชิญคนแบบนั้น ที่อยากให้พระเจ้าสถิตอยู่ในท่ามกลางเสียงเพลงนี้
ใน
เมื่อ
ส
ขอให้ท่านเดินออกมา
วร รค์
เพื่อให้พระเจ้าเจิมท่านในเช้าวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
เรา ขอเธอทูล
ตอบสนองเสียงจากพระเจ้า ตอบสนองคำเทศนา
เคลื่อนแผ่น
ด้วยใจของท่าน ด้วยวิญญาณของท่านด้วยชีวิตของท่าน พี่น้องท่านมีเสรีภาพ
โปรดให้
ทุกครั้งที่ฟังเทศน์
ตาม
พระวิญญาณตรัสกับเรา ให้เรายอมเชื่อพระเจ้าแสดงออกถึงความเชื่อ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องสนใจใคร เป็นการตัดสินใจส่วนตัวของเรากับพระคริสต์ เป็นการแสดงออกถึงความเชื่อมั่น เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู เป็นการแสดงออกถึงการกลับใจใหม่ในพระเจ้า ให้ออกมาพบพระเจ้า ให้มาที่บัลลังก์ให้ใกล้บัลลังก์ที่สุด เพื่อจะสัมผัสพระเจ้า โอ้ ฮาเลลูยาชานาบาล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 าบา ฮาเลลูยา ท่านบอกพระเจ้าว่าแต่นี้ไป ท่านจะดำเนินชีวิตเป็นเจ้าสาวบริสุทธิ์ ที่ผ่านมาขอให้ผ่านไป ขอทรงชำระในวันนี้ ออกมาพบพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยารับโดยความเชื่อ รับโดยความเชื่อสารภาพบาปของท่านกับพระเจ้า ถ้าท่านรู้สึกไม่ไม่เรียบร้อย ถ้าท่านรู้สึกว่าชีวิตของท่านต้องการพระเจ้า ถ้าท่านรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเวลาแห่งการเจิม ถ้าท่านรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเวลาแห่งการทรงเรียก โอ้ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าอธิษฐานเพื่อพี่น้องของเรา ขอทรงโปรดทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้เขาเป็นของพระคริสต์โดยสิ้นเชิง ในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรต ขอกระทำการอันยิ่งใหญ่เหนือชีวิตของเธอ เหนือครอบครัวของเธอ เหนือพงพันธุ์ของเธอ เหนือชีวิตที่รับการชำระแล้วให้บริสุทธิ์ในเช้าวันนี้ ในพระนามพระเยซูฮาเลลูยาบาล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 าบาอาเมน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  เอ ชูราบาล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 าบายาโอ้สรรเสริญพระเจ้า ในนามพระเยซู ในนามพระเยซูประสบการณ์กับพระเจ้า ขอประทานประสบการณ์แห่งพระวิญญาณ ประสบการณ์แห่งการสัมผัสพระเจ้า ประสบการณ์แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า โปร เจิมที่ของเราท่าน ในนามพระเยซูขอบัพติศมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ สัมผัสท่าน ด้วยความจริงแห่งพระวจนะ โดยพระวิญญาณของพระเจ้าแตะต้องท่าน โอ้ซิดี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  วาสิกบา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 ชัมบาซิดีดีบาบาชัมบาอุเรบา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 ชัมบาเอเมนเอเมนเจิมท่านเจิมท่าน เจิมโดยพระวิญญาณเจิมบัพติศมาท่าน บัพติศมาท่านปลดปล่อยเจิมให้บริสุทธิ์ชำระท่านให้บริสุทธิ์ในนามพระเยซูเอเมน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 โอ้ซีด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 ีบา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 ซัมบารีอาดีคาราบายาลาบาชันดา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเจอผู้รับใช้พระเจ้า พระบิดาพระเยซูเจ้า ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ เต็มล้นโดยพระวิญญาณ สถิตอยู่กับท่าน เจิมท่านให้รับใช้พระเจ้าเกิดผลอันยิ่งใหญ่ ผลิตผลแห่งฝ่ายวิญญาณ เป็นหญิงที่ตั้งครรภ์ในฝ่ายวิญญาณ เกิดผลอันยิ่งใหญ่โดยของประทาน ขอแตะต้องท่านขอให้ท่านเป็นฐานแห่งชีวิตของคนมากมาย ในนามพระเยซูชาวนาซาเรต ในนามพระเยซูชาวนาซาเรตรับโดยความเชื่อ ในนามพระเยซูชาวนาซาเรต เอาความป่วยไข้ออกไปจากชีวิตร่างกายที่สมบูรณ์แบบ ในนามพระเยซูจิตวิญญาณที่รักพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ในนามพระเยซูขอปลดปล่อยจากการหลอกลวงใดๆในนามพระเยซูขอวันนี้เป็นวันใหม่ของท่านเป็นชีวิตใหม่ของท่านเป็นการรับใช้แบบใหม่ของท่าน เป็นการรับใช้ในพระเยซูเป็นการปกป้องโดยพระเจ้าขอตอบคำอธิษฐานของท่านขอคำอธิษฐานที่ท่านมีอยู่เป็นจริงในเวลาในนามพระเยซูขอใช้ท่านในงานของพระเจ้าขอสร้างท่านในโครงสร้างแห่งฝ่ายวิญญาณขอเติมท่านให้เต็มในนามพระเยซูเจ้าขอใช้ท่านในงานของพระองค์ขอเจิมท่านโดยพระวิญญาณขอแตะต้องหัวใจของท่านให้เป็นของพระคริสต์โดยสิ้นเชิงในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรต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 ขอเจิมท่านในนามพระเยซูในนามพระเยซู พี่น้องยกมือยกมือขึ้นสูงสูง รับโดยความเชื่อ ขอพระวิญญาณเคลื่อนลงมาสู่ท่าน ทูลขอส่วนตัว ให้พระวิญญาณเคลื่อนลงมาสู่ท่าน ทูลขอส่วนตัว ประสบการณ์พระวิญญาณเจิมที่ประชุม เจิมที่ประชุม เจิมที่ประชุม เจิมแล้ว เจิมเรา เจิมเรา เจิมเราพระคริสต์เจิมเราพระวิญญาณเจิมเราพระวิญญาณเจิมเราเจิมเรา เจิมเราเอเมนเอเมน ฮาเลลูยา พระเจ้า
ชั่วนิรันดร์อาเม
พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้า
ในสวรรค์
ท่านเคยเชื่อพระเจ้าสุดใจบัดนี้สูญสิ้นไป
เป็น เช่นไร
ในเช้าวันนี้พระเจ้าเรียกท่านมาที่นี่
ใน
เพื่อบอกว่าพระคริสต์เป็นของจริง
โล กา เป็น
มนุษย์
เช่น
ไม่สามารถตอบสนองแผ่นดินของพระเจ้านอกจากพระเจ้า
นั้น ขอส วรรค์
ท่านเคยไว้วางใจในมนุษย์บางคน
ยื่นลงมา
ท่านเคยไว้วางใจในสิ่งบางสิ่ง
ใน
แต่ใน
โล
เช้าวันนี้พระเจ้าต้องการให้ท่านไว้วางใจพระเจ้า
กา ขอพร
กลับมาหาพระเจ้า
ื่นล
ถ้าพระเจ้าทรงเรียกท่าน
ง มา
ข้าพเจ้าอยากพบท่าน